สวัสดีค่ะทุกคน คุณเริ่มติดต่อกับฝรั่งนะคะ คุณรู้ตัวเองก่อนนะโบ๊ทพูดวิดีโอไว้หลายวิดีโอนะ ถึงคุณต้องรู้ตัวเองก่อน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ที่หาสามีฝรั่งเนี่ย คุณต้องการให้ฝรั่งคนนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วคุณก็พิจารณาเลือกนะคะ คนที่มีงานทำนะ แล้วมีปัญหาการเงิน หรือไม่มีปัญหาการเงินอะเมื่อคุณมีฝรั่งเป็นสามีแล้วเนี่ย คุณอยากให้ฝรั่งเขาช่วยเหลือด้วย แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณมีปัญหาการเงิน คุณอยากให้ฝรั่งช่วยเหลือแน่นอน แบบนี้ก็ได้นะคะโบ๊ทไม่ได้พูดให้คุณเกาะฝรั่งนะคะ หลายคนเนี่ยยังมีความคิดที่ว่าผู้หญิงไทยไม่รู้จักทำมาหากิน เกาะฝรั่งจะเอาแต่เงินเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว อย่าไปฟังเขานะคะ ใครที่เขาพูดก็ให้เขาพูดไปความคิดของเขานะคะ เขาไม่ได้รู้จักตัวของเรานะคะ ไม่ได้รู้จักตัวของคุณที่หาสามีฝรั่งนะคะ คุณที่ไม่ได้เป็นแบบที่ไม่ดี อย่าไปใส่ใจนะคะ ใครที่เป็นแล้วเดือดร้อน อันนั้นเรื่องของคุณนะคะ คุณต้องคุยกับฝรั่งในความต้องการของตัวเองก่อนนะคะ ว่าฝรั่งคนที่คุยด้วยเนี่ย คุณจะคุยกับเขาต่อไหมนะคะ คือคำตอบของเขานั่นเอง ถ้าคำตอบของเขา 50-50 อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ตรงนี้อยู่ที่คุณเลยว่าคุณคุยกับเขาต่อทำความรู้จักกับเขาต่อ หรือคุณจะไม่ต่อกับเขานะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ ใครที่ได้คำตอบชัดเจนตัดสินใจง่ายไงคำตอบที่ชัดเจนเนี่ยทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนกับผู้ชายคนที่คุยด้วยนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเมื่อเราเลือกเขาเป็นสามีนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตคู่กันนะ ก็ต้องช่วยกันหาเงิน ช่วยกันทำงาน เพื่อจะมาใช้จ่ายในชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ กรณีที่คุณเป็นคนโชคดีมากๆนะคะ เจอผู้ชายที่เป็นมหาเศรษฐีเลยจริงๆเลยนะ แล้วเขาก็ดูแลคุณอย่างดี คุณไม่ต้องทำงาน มีเงินให้ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ไม่ใช่นะคะ เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ คุณก็ต้องนึกถึงในชีวิตการเป็นมนุษย์เนี่ย เมื่อมีคู่แล้วนะคะ โดยทั่วไปก็ช่วยกันทำมาหากินนี่แหละ ผู้หญิงที่ได้สามีเขาดูแลทั้งหมดนะคะ รวมถึงป้าโอ๊ตด้วยเนี่ย ก็เป็นคนที่โชคดี แต่การโชคดีของป้าโอ๊ตนะคะ ของคนอื่นโอ๊ตไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ ไม่ใช่การที่คุณอยู่นิ่งๆ แล้วคุณจะโชคดี โอ๊ตไม่ได้อยู่นิ่งๆ แล้วโชคดีนะคะโอ๊ตเลือกนะคะ เลือกโดยพูดคุย ถามคำถามนะคะ ถามคำถามแล้วก็ได้คำตอบที่พอใจ ถึงได้มีมิสเตอร์นี่ไง ก่อนที่จะเจอมิสเตอร์เนี่ย ก็พูดคุยถามคำถาม แล้วไปกันไม่ได้ เพราะว่าคำตอบไม่พอใจ ความคิดของเขาที่มีต่อป้าโอ๊ตก็ไม่โอเคสำหรับป้าโอ๊ตเขาเป็นคนที่คิดถึงแต่ความคิดตัวเอง ไม่ได้มีเหตุผลในการทำหรือพูดสิ่งใดขึ้นมา ให้มีการกระทบถึงเราถึงความรู้สึกเรา เราก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ ในรายละเอียดอื่นๆว่าภาษาอังกฤษจะพูดยังไง คุณไม่รู้หรือรู้น้อยหรือรู้ไม่แน่ใจนะคะ คุณก็พยายามนะคะ พัฒนาตัวเองให้สื่อสารให้ได้โป๊ยินดีนะคะ ที่จะช่วยบอกภาษาอังกฤษให้คุณ คุณเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อนนะคะ แล้วก็สอบถามไว้ในกลุ่มเลยก็ได้ ใครที่อยากคุยส่วนตัวโปจะแอดไปที่หลังนะคะ แล้วโทรวิดีโอกันคุยส่วนตัวได้นะคะ ใครที่ตั้งใจหาเพื่อที่จะเกาะเขาเลยนะ โปรดไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะเจอไหมนะ อันที่หาเพื่อจะเกาะเขาเลยนะคะ ก็ดูที่ตัวเองด้วยว่าตัวเองเป็นคนยังไง ตัวเองมีดียังไงแบบไหนที่ผู้ชายเขาจะยอมให้เกาะนะคะ พิจารณาดีๆนะคะ ทั้งตัวเองทั้งตัวเขานะคะ อย่างที่บอกไปไงธรรมชาติของคนเราเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ย เวลาเจอคู่กันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มีความเหมือนมากกว่าความไม่เหมือนนะ อย่างป้าโอ๊ตกับมิเตอร์เองเนี่ยไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย ก็จริงสิ่งที่เหมือนกันคือเรามีทัศนคติที่เหมือนกันค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีอะไรอยากจะให้ออกความคิดเห็นหรือแนะนำคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ และใครอยากจะปรึกษาอยากจะถามส่วนตัวถามเรื่องภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษจะถามเขาแบบนี้พูดว่าไง เข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ บาย สวัสดีค่ะ